ทีมขึ้นมาบนเวทีนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเสียงตบมือดังๆให้กับทุกทีมด้วยนะคะ โอ้แต่ละทีมบอกเลยว่าชุดจัดเต็มทุกทีม ตอนนี้คือรัศมี MC โดนกบหมดแล้วนะคะ ยืนอยู่ข้างคนสวย เวทีของเราวันนี้ก็จะแน่นๆหน่อยนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะ กับการประกาศผลของเรานะคะ โอเคค่ะในเมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะประกาศผลเดี๋ยวขอสัมภาษณ์น้องๆสักนิดนึงว่ารู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวขอเป็น ใครดีวันนี้
ก็ ตั้งแต่ซ้อมกันมาก็ตั้งใจซ้อมกันเต็มที่แล้วก็วันนี้ทำเต็มที่มากจริงๆก็ ไม่ได้รางวัลก็ดีใจแล้วที่ได้มาโชว์ครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางงาน Anime Event นะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้ขึ้นเวทีจะบอกว่าพวกเราตื่นเต้นมาก วันนี้จะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่ได้เข้าร่วมพอเข้ารอบไม่เป็นไร
เน้นเข้าร่วมนะคะ
ก็ ทางพวกเราเมกาเนียนะคะ ก็คืออยากจะขอขอบคุณทาง Anime Event ที่เลือกทีมพวกเราให้มีโอกาสได้มาขึ้นแสดงในวันนี้นะคะ เพราะว่าพวกเราก็เหมือนมารวมๆกันใครว่างๆก็คือมา แล้วก็ไม่ได้มีผลงานมาก่อนหน้านี้ในชื่อของเมกาเนียค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ของนี่แล้วค่ะ ปกติก็จะมาในฐานะอควาเรียนที่ cover Aqua ค่ะ ก็วันนี้มาในฐานะของวงคบ J-Pop ปกติก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะที่ให้โอกาสนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าเพิ่งส่งจิกค่ะอย่าเพิ่ง
อ๋อก็ ค่ะก็พวกเราลิลลี่ข้าวสารก็ดีใจมากๆนะคะ ที่แบบได้มีโอกาสได้มาขึ้นงานนี้ค่ะ แล้วก็ งานนี้เป็นครั้งแรกที่เราขึ้นงานครบ 11 คนด้วยค่ะ ใช่ ก็คือเราเริ่มตั้งแต่ 5 คนซีซั่น1ซีซั่น2เป็น 9 คน แล้วก็ซีซั่น3เป็น 11 คน ก็งานนี้ก็เปิดตัว 11 คนแรกพอดีเลยค่ะก็ตื่นเต้นมากๆแล้ว ก็พวกเราก็ตั้งใจซ้อมมากๆเพื่องานนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ
ค่อยๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะสำหรับตรงนี้
สวัสดีค่ะ ดีใจที่ได้ขึ้นงาน Anime Event นะคะ ทุกคนตั้งใจซ้อมมากๆนะคะ ค่ะ ค่ะฝากอนิมาลอยฝากติดตามอนิมาลอยด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คือคนข้างหน้าบอกไม่ไหวแล้วค่ะไอ้ของข้างหลังนี่ก็ส่งซิกเหลือเกินไม่รู้จะทำไงต่อดี โอเคค่ะก็เราก็พอรู้ความรู้สึกของน้องๆแต่ละวงกันแล้วนะคะก็บอกเลยว่าแต่ละคนนี่ บอกเลยว่าแต่ละโชว์อะเรายืนเราดูอยู่ข้างเวทีนะสุดมากเลยนะ แต่รางวัลของเรามีแค่ทั้งหมด3รางวัลเท่านั้นซึ่งจะเป็นใครมองหน้าข้างล่างไว้เพราะเขานี่แหละคือคะแนนของพวกเรา เดี๋ยวเราจะประกาศรางวัลนะคะ ก็คือรางวัลแรกที่เราจะประกาศจะเป็นรางวัลยอดนิยมอันดับ3นะคะ ทีมงานคะขอซาวหน่อยค่ะ จะเป็นใครกันนะเราว่า เป็นใครนะเป็นใครนะรางวัลยอดนิยมอันดับ3ของเราข้างล่างมีใครในใจไหมคะ เฮ้ยข้างล่างเงียบเชียบเลยนะเธออย่างเงียบกริบสิเชียร์ใครอยู่ไหมข้างล่าง เชียร์ทุกคนเลย แป๊บนึงนะคะซาวของเราเกินหน้าเกินตามาก โอเคค่ะสำหรับรางวัลยอดนิยมอันดับ3ของเรานะคะ ได้แก่ อันนี้มาเลยค่ะ เดี๋ยวเชิญออกมาด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ อ่ะนี่ค่ะ สื่อมวลชนนะคะสื่อมวลชนค่ะถ่ายรูปได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณนะคะ อย่าลืมให้ทิปนะข้างล่างอ่ะให้ทิปด้วย น้ามาข้างล่างทั้งหลายแน่ แล้วก็รางวัลต่อไปนะคะก็คือรางวัลยอดนิยมอันดับ2นั่นเอง จะเป็นใครกันนะ สาวค่ะ คือตอนนี้แต่ละคนจ้องหน้าไม่หยุดเลยรู้สึกกดดันเหลือเกิน จะเป็นใครกันนะ ใครกันที่จะได้รางวัลยอดนิยมอันดับ2นี้ไป จะเป็นทีมที่มีชื่อว่า ลีลีคัสสันค่ะ เสียงชีร้องหลามเลยนะคะสำหรับทีมนี้นะคะ ใช่ สื่อมวลชนถ่ายภาพได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะโอเคขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับลินข้าวสารนะคะโอ้โห และแล้วเราก็เดินทางกันมาถึง รางวัลยอดนิยมอันดับหนึ่ง จะเป็นใครกันนะ ข้างล่างมีใครในใจไหมคะ มีใครในใจไหม ทุกคนอยู่ในใจนะคะขอเสียงเชียร์สักนิดนึงได้ไหมว่าอยากให้ใครได้ที่หนึ่ง อย่างเงียบดิ อย่างเงียบกันสิพวกเธอตื่นกันหรือยังเนี่ย อะไรนะอะไรนะ อะไรนะอะไรนะ ข้างล่างไม่พูดข้างบนที่เขาเชียร์กันเองแล้วนะ และ รางวัลยอดนิยมอันดับหนึ่งนะคะ ซาวค่ะ บอกเลยว่า ทีมนี้เขาไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาเพราะว่า เรื่องจำนวนก็มีสิทธิ์ เอ้ยอยากเป็นใครกันนะ ทีม ที่ได้รางวัล ยอดนิยมอันดับหนึ่ง ได้แก่ ไลฟ์ค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยนะคะ บอกแล้วว่าทีมนี้ก็ไม่ธรรมดานะ อย่าลืมไปให้ติปกองเชียร์ด้านหลังด้วยนะคะสำหรับหน้าม้าที่กรี๊ดกราดกันอยู่ด้านหลังนะคะเชิญสื่อมวลชนถ่ายรูปได้เลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าโอ้ทีมนี้ก็ไม่ธรรมดาทุกๆทีมก็ไม่ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปรวมกันหน่อยนะคะ สำหรับการถ่ายรูปรวมนะคะเดี๋ยวเราจะเชิญ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปรวมกันนะคะต่อให้จะไม่ได้รางวัลเราก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่าเราได้มาเข้าร่วมกิจกรรมของเรานะโอกาสครั้งหน้ายังมีต้องมาคว้าให้ได้เราจะรอต่อไปครั้งหน้าต้องเป็นของคุณ สำหรับตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจัดแถวเพื่อถ่ายรูปรวมกันดีกว่า เดี๋ยวร้อยอยู่ตรงกลางนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวขอทางทีมงานช่วยจัดแถวหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ มุมภาพได้นะคะตากล้อง เอาละค่ะก็ ตอนนี้นะคะก็เชิญสื่อมวลชนถ่ายภาพได้เลยนะคะตากล้องของเรานะคะถ่ายภาพรวมได้เลยก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยนะคะ บอกเลยว่าวันนี้แต่ละทีมก็โอ้โห เรียกเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดกราดจากคนดูด้านล่างไปแบบไม่น้อยเลยทีเดียวนะแต่ละทีมทำได้สุดๆมากเลยจริงๆ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเชิญน้องๆลงไปพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะคะยินดีกับน้องๆที่ได้รางวัลทุกคนเลยนะคะ